สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่ดินสวยโดยต้อยอรทัย คลิปนี้นะคะต้อยจะพามาชมที่ดินแปลงเล็กอีกหนึ่งแปลงค่ะ พิกัดแปลงนี้จะตั้งอยู่ที่ตำบลทุ่งพึ่งอำเภอหนองขาหย่างจังหวัดอุทัยธานีนะคะ เนื้อที่ดินเนี่ยจะมี สามไร่หนึ่งงาน เก้าสิบเอ็ด ตารางวา เอกสารสิทธิ์ก็จะเป็นโฉนดครุฑแดงเหมือนเดิมค่ะ จุดเด่นของแปลงนี้นะคะ ด้านหน้าจะกว้างติดถนนสาธารณะ ยาวถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมตรเลยค่ะ และใกล้กับชุมชนด้วยนะคะ เดินทางไปตลาดทับทันแค่ สิบ นาทีเท่านั้นค่ะ ไปะเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดกันเลยค่ะ ถนนสาธารณะที่อยู่ด้านหน้าที่ดินเนี่ยจะเป็นถนนลูกรังแบบนี้นะคะท่านผู้ชม และจะห่างจากถนนคอนกรีตตรงนี้เนี่ยแค่ เจ็ดสิบห้า เมตรนะคะ เลี้ยวซ้ายออกไปก็ไปชุมชนค่ะ ไปตัวตลาดทับทันนะคะ ไปที่ ตัวอำเภอหนองขาหย่างได้นะคะ แล้วก็ถ้าเลี้ยวขวาออกไปก็จะเป็นชุมชนเหมือนกันค่ะ ห่างจากที่แปลงเราแค่ประมาณร้อยกว่าเมตรเท่านั้นนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูหน้าแปลงค่ะ แปลงนี้นะคะท่านผู้ชมจะติดกับถนนทางสาธารณะนะคะ ยาวไปจนถึงด้านนู้นเลยนะคะ ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมตรเลยค่ะ จะเหมาะสำหรับปลูกบ้านพักอาศัยนะคะ ทำบ้านพักยามเกษียณ ทำสวนเกษตรเล็กๆนะคะ แล้วก็ที่ดินเนี่ยค่ะ คือสูงเกือบเสมอถนนเลยนะคะ แทบจะไม่ต้องถมเลยค่ะ แล้วก็ดูแลง่ายด้วยนะคะ เนื้อที่แค่ สามไร่หนึ่งงานกว่าๆเท่านั้น หรือจะซื้อเก็บไว้ลงทุนในอนาคตก็ได้ค่ะ อยู่ใกล้ชุมชนนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ตลาดทับทันแค่ สิบ นาที ส่วนตัวอำเภอหนองขาหย่างนะคะ โรงเรียนโรงพยาบาลหนองขาหย่างก็ประมาณ สิบสี่ นาทีเท่านั้นค่ะ ตัวอำเภอเมืองอุทัยธานีนะคะ โรงพยาบาลจังหวัดอุทัยธานี ประมาณ ยี่สิบ นาทีก็ถึงแล้วค่ะ เดินทางสะดวกนะคะ เข้าออกง่าย แนวคันดินที่อยู่ทางด้านนี้นะคะ จะอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายของที่ดินค่ะ จะลึกไปนะคะประมาณ ห้าสิบห้า เมตร ไปจนถึงต้นยูคาตรงนี้นะคะ แล้วก็จะหักตรงไปอันนั้นนับเป็นด้านหลังของที่ดินนะคะ จะยาวประมาณ เก้าสิบห้า เมตรนะคะ จนถึงตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เสาสีขาวๆต้นนี้นะคะ อันนี้คือจะเป็นที่ดินของเราค่ะ สามไร่เกือบสองงานเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นถนนที่ติดกับหน้าที่ดิน แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะคะ จะมีเพื่อนบ้านด้วย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น น่าจะทำไร่นะคะ แล้วก็มีนาข้าว นะคะ แล้วก็ตรง ตรงนี้เพื่อนบ้านก็จะทำเป็น น่าจะเป็นบ่อปลานะคะ แล้วก็ใช้ทำการเกษตรด้วยน้ำในนี้นะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเงียบสงบนะคะท่านผู้ชม ถ้าใครที่หาที่ดินแปลงเล็กแล้วก็ชอบความเป็นส่วนตัว แปลงนี้ก็ถือว่าเหมาะนะคะ มองเห็นเขาแหลมด้วยลูกนี้นะคะ แล้วก็ได้วิวต้นตาล ได้วิวทุ่งนา ได้ความเป็นธรรมชาติ แต่ก็ถือว่าไม่ได้ห่างไกลตลาด ไม่ได้ไกลชุมชน ส่วนราคานะคะ ขายเหมายกแปลงเพียง หกแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็ตกไร่ละไม่ถึง สองแสน บาทค่ะท่านผู้ชม เป็นราคาที่น่าสนใจอีกแปลงหนึ่งเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงเล็กนะคะ หาที่ดินแปลงเล็กไว้ปลูกบ้านทำสวน ไว้ลงทุนในอนาคตแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อต้อยเข้ามาได้เลยค่ะ อยากจะเข้ามาชมที่ดิน หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถแอดไลน์หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลย สุดท้ายนี้นะคะ ต้อยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งกันให้ด้วย ยังไงคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ